ครับก็ สำหรับตอนที่1นะครับของ Autocad Mechanical นะครับในเรื่องของ ทำไมนะครับ Autodesk เขาถึง นะครับให้ User นะครับ ที่ใช้ Autocad นะครับ Move ขึ้นมานะครับเปลี่ยนมาใช้งานตัว Autocad Mechanical ตัวนี้ นะครับซึ่งเป็นนะครับ Autocad สำหรับงานเครื่องกลโดยเฉพาะนะครับ ข้อดีนะครับ ในส่วนของ Autocad Mechanical เนี่ยนะครับ Autodesk ยกตัวอย่างมา 10 เหตุผลนะครับในตอนที่1เนี่ยเราจะพูดในเรื่องของตัวนี้นะครับ700,000 Standard Part นะครับก็คือ Library ของโปรแกรมเนี่ยนะครับมีทั้ง Standard ที่เป็น Part แล้วก็ Feature นะครับ มีมาให้เลยในโปรแกรมนะครับ 700,000 กว่าชิ้น นะครับ ไม่ต้องเขียนเองนะครับตรงนี้เราสามารถดึง มาวางได้เลยนะครับเป็น Content Library นะครับมีมาให้ในโปรแกรม นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีเพจอยู่ 2 อันนะครับต้องการจะทำการเจาะรูตัด section นะทำ detail ต่างๆนะครับคำสั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ Content Library เห็นไหมฮะ ก็จะมีนะครับหลากหลายมาตรฐานที่ใช้กันอยู่สากล ISO ANSI DIN นะครับแล้วแต่นะครับคลิกเข้าไปนะครับก็จะมี feature นะฮะ feature ก็จะแบ่งเป็น เรื่องของ hole นะครับการเจาะรู รูตาบเกลียวนะครับ รูเกลียวนะครับ สล็อตอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เรียกว่า feature นะครับหรือว่า fastener นะ fasten พวก screw nut washer pin นะครับ shaft นะ roller bearing นะ compressed seal ต่างๆ steel shape นะครับเหล็กโครงสร้างเหล็กฉากเหล็ก I beam ตัว U ตัว I พวกนี้ เห็นไหมครับมีมาให้ในตัวโปรแกรมเลย นะครับ700,000 กว่าชิ้นนะโดย user เองไม่ต้องนะครับไม่ต้องวาดขึ้นมาเองนะครับ คำสั่งอยู่ตรงนี้นะ Content แล้วก็ Library นะครับซึ่งในตัวของแท็บเมนู by เห็นไหมจะมี มาให้ นะครับก็เข้าคำสั่งตรงจากตรงนี้ก็ได้นะพวก screw nut นะครับหรือว่าจะเข้าไป browse หาในนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะใช้จากข้างบนแล้วกันนะยกตัวอย่างอย่างเช่น นะครับ ผมจะเขียนรูปนี้ นะก็คือใส่ screw เป็น counterbore ฝังนะครับก็ ขั้นแรกคือต้องเจาะรูก่อนนะในการเจาะรูนะครับก็ เห็นไหมฮะ to slot นะ counterbore ก็เลือก counterbore ได้เลย นะก็คลิก ก็จะขึ้น standard มาให้เห็นไหมฮะ off hole มีมาตรฐานอะไรก็เลือกเอานะครับผมเลือกเป็น ISO แล้วกันนะเลือกเป็นฟอนต์ นะครับก็เลือกชนิดของรูเจาะนะครับเป็นจะใส่ screw มาตรฐานไหนผมเลือกอันนี้นะเป็นโฮหกเหลี่ยม M เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกได้นะครับผมเลือกเป็น M10 ชี้จุดต้นชี้จุดปลายไหมครับ มันก็จะใส่พิกัดมาให้เรียบร้อยนะฮะองศาในการวางนะครับ ก็คือ ในแนวดิ่งนะ270 องศา นะครับ GL1 เท่าไหร่นะครับ ก็วัด มาให้แล้วก็คือจุดต้นจุดปลายตรงนี้นะครับ หรือจะวัดใหม่ก็คลิกเข้าไป แล้วกด next นะต้องการให้มันโชว์แบบ section normal hidden ก็เลือกได้ ผมบอกเป็น section แล้วก็กด finish โอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้รู counter bore เรียบร้อยนะครับ ใส่ line hatch ทำ breakout ให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะ นะครับ ไม่ต้องเขียน นะต่อมานะครับ ต้องการที่จะ ใส่ screw นะฮะก็เลือกตรงนี้นะครับ screw ก็จะมีหลากหลาย screw ให้เลือกเห็นไหมครับ ผมเลือกเป็น socket head แล้วกันISO นะครับ เลือกเป็นฟอนต์ นะครับ counter bore ครับ ก็ต้องคลิกจากตรงนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะฮะ M10 นะครับ ผมเลือกเป็น M10 กด finish เห็นไหมครับ ก็จะใส่ให้เรียบร้อยนะก็ในส่วนความยาวก็สามารถลากลงมาได้เห็นไหมฮะจะมีขนาดบอก เห็นไหมครับ เสร็จแล้วต้องการจะใส่ nut นะครับ ก็คลิกคำสั่ง nut นะฮะเลือก nut ที่ต้องการผมเลือกเป็น hex nut แล้วกัน เลือกเป็น front นะครับ คลิก center ก่อนนะครับ จุด ที่ต้องการใส่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ direction เห็นไหมฮะทิศทางนะครับ จะใส่คงไปเลยก็ได้ 270 180 ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะใส่ในทิศทางในแนวดิ่งผมก็ลากลงมาข้างล่าง นะครับเสร็จแล้วกด finish ฮะมันก็ใส่ screw ให้ใส่ nut ให้นะครับขออภัยใส่ nut ให้อัตโนมัตินะพร้อมกับ trim เส้นให้เรียบร้อย นะครับ นะอีกทีหนึ่งนะฮะใส่คำสั่งคลิก nut นะ hex nut นะ ISO font นะครับ คลิกนะครับ หรือพิมพ์ก็ได้ 270 enter ครับเสร็จแล้วกด finish นะก็ใส่ให้เหมือนกัน นะไม่ต้องเขียนเองนะครับ ถ้าเป็น CAD ธรรมดาก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่หัดเขียนกันแต่เป็น mechanical เนี่ยก็ง่ายขึ้นนะใช้เวลาน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีอีกหลากหลายนะครับ เช่น pin นะครับ rivet pin ก็มีให้นะครับ อันนี้ใช้กับพวกงาน sheet metal นะครับ ความยาวความหนาอาจจะน้อย นะผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันหาไซส์ไม่ได้นะ ก็คลิกขนาดกด finish นะฮะใส่ได้แล้ว Swivel pin taper pin ก็มีให้หมดนะครับ คลิกจุดต้นคลิกจุดปลาย นะครับ กด finish นะครับ หรือ นะครับ เป็น countersink ก็ได้นะฮะผายปากรูก็มีให้นะครับ ก็เลือก มาตรฐาน ผมบอกเอาเป็น ISO อันนี้ นะครับ เหมือนเดิมคลิกจุดต้นคลิกจุดปลายนะกด Next เลือก Finish นะเรียบร้อยจะใส่ screw นะก็คลิกที่ screw ได้เลย ก็เลือกเป็น countersink Front นะครับ ก็คลิกจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดนะครับกด finish เห็นไหมได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะ ประกอบเป็นลักษณะของ connection screw ก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น template เลยนะครับ screw นะครับ ก็เลือกเข้าไปคลิก สักครู่นะครับ ผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน เป็น hexagon เป็นแบบ flange จะใส่แหวนก็ได้นะครับ ก็เลือก washer นะครับ จะเจาะรูหรือเปล่านะผมบอกไม่เอานะฮะ เดี๋ยวใส่ washer ตัวล่าง1ตัว แล้วก็ใส่ nut อีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ washer 1อัน นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย nut เหมือนเดิมคลิกจุดต้นนะครับ แล้วก็คลิกจุดปลาย next เหมือนเดิมจะให้โชว์แบบไหนฮะผมแบบเอาแบบ normal ก็ได้กด finish เห็นไหมเรียบร้อย นะครับทีนี้ปัญหาการดีไซน์เนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการแก้ไข นะครับ เวลามีการแก้ไขเนี่ยบางทีก็ต้องสเกลต้องย่อต้อง trim เส้นนะอีกหลายอย่างแต่ Autocad Mechanical ไม่ต้องนะ ดับเบิลคลิกครับ เปลี่ยน M5 เรียบร้อย เปลี่ยนให้ Complete Set ทั้งหมด นะครับ ก็มีอีกเยอะนะฮะรูเจาะตาบเกลียวก็มีนะครับ เจาะแบบไม่ทะลุ เราก็เลือกได้เห็นไหมฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังมีคำสั่งในการที่จะทำการ project top view นะครับ เวลาเขียนเนี่ยมันต้องมีการบอกในการบอกภาพฉายด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องมาเขียนเพิ่มนะไม่ต้องมาเขียนใหม่นะครับ อย่างเช่นผมจะ project screw ตัวนี้นะครับ ก็คลิกคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ power view อันแรกผมจะ project รูก่อนรู counterbore นะมันก็จะบอกให้เลยว่าต้องการจะ project เป็นด้านไหนนะครับผมเอาเป็น top ก็หาตำแหน่งวางนะครับ ผมเอา center ตรงนี้ center ตรงนี้นะ นะฮะ ก็ automatic ในการ project ให้ ต่อไป screw ครับผมคลิกที่ screw มีให้เลือก front side top ผมเลือกเป็น top แล้วก็เลือกที่ center enter นะฮะเรียบร้อย นะครับ project ได้หมด นะครับเป็น rule taper ก็ได้ นะก็เลือกเป็น top นะ top view แล้วก็คลิกที่ center enter นะฮะ ก็จะทำการ project view ให้อัตโนมัติ นะครับก็ ลองใช้ดูนะครับมีค่อนข้างเยอะ นะครับปลั๊กอุดก็มีนะครับปลั๊กอุด ก็คลิกจุดต้นคลิกจุดปลาย เสร็จแล้วกด finish เห็นไหมฮะเรียบร้อย แก้ไขก็ double click นะเปลี่ยนขนาด นะครับหรือว่าจะคลิกนะก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะเป็น Dynamic Box นะได้เหมือนกัน นะครับ Lubricant นะหัวอัจระบี ก็มีให้เหมือนกัน นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของStandard Part Content Library นะครับสำหรับตอนที่1นะครับ ก็คงประมาณนี้ นะครับโอเคสวัสดีครับ